สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Apex Legends Mobile นะครับผม วันนี้ผมจะมาทำคลิปบอกเกี่ยวกับ Setting และความเร็วบวกไจโร การตั้งค่า Layout ทุกอย่างของผมนะครับ การตั้งค่าทุกอย่างที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับผม ก่อนอื่นใครที่ยังไม่กดไลค์อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกด Subscribe สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ก่อนอื่นเราไปดูการตั้งค่าที่การตั้งค่าของปุ่ม Layout กันก่อนเลยนะครับผม ส่วนปุ่ม Layout เนี่ยผมก็จะตั้งเป็นรูปแบบ Interface รูปแบบที่สองนะครับผม อ่า ทุกท่านเห็นปุ่ม Layout ของผมแล้วใช่ไหม ผมเป็นคนที่เล่น สี่ นิ้วนะครับ เพื่อนๆเห็นปุ่มยิงทางด้านซ้ายนี่ไหมครับ อ่า ซ้ายบน ผมจะใช้นิ้วชี้ในการแตะยิงครับ ประมาณแบบว่า อ่า ประมาณนี้ ใช้นิ้วชี้ในการแตะกดยิง ตึบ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  และอันติก็จะใช้นิ้วชี้ในการใช้อันติเช่นกันครับ ต่อมาจะเป็นการเคลื่อนที่ movement อะไรต่างๆ ผมจะเอา ปุ่ม จอยสติ๊กไว้ตรงนิ้วโป้งตรงนี้ครับ ตรงนิ้วโป้งข้างๆคำว่าฟื้นคืนชีพนะครับผม ตรงซ้ายมือหน้าจอของทุกท่านเลย อ่ะ และกระโดดกับนั่งผมจะไว้ตรงขวาล่างนะครับผม อ่ะ และปุ่ม เล็งผมจะไว้ที่มุมขวาบน เปลี่ยนปืนผมจะไว้ที่มุมขวาบนเช่นกัน เพื่อใช้นิ้วชี้ในการเปลี่ยน ส่วนปุ่มพวกปุ่มต่อยอะไรพวกนี้ ผมจะไว้ตรงขอบจอครับ ตรงขอบจอสุดเพื่อนๆเห็นไหมนี่ นะครับผมขอบจอสุด ตรงนี้ผมจะใช้สันมือในการกดปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ครับผม อ่า ผมจะใช้สันมือในการกด ส่วนการเปลี่ยนสโคปเร็ว ผมก็จะไว้ตรงนิ้วโป้งข้างบนปุ่มกระโดด อะไรแบบนี้ประมาณนี้ครับผม เวลาผมเล่นผมก็จะเล่นก็ก็จะเล่นอะไรประมาณนี้ ในเวลาผมเล่น ไม่ค่อยถนัดนะ ผมเพิ่งเคยใช้แฮนด์แคมครั้งแรก ก็ต่อไปจะเป็นพวกการตั้งค่านะครับผม ถ้า Layout ที่เพื่อนๆเห็นไปแล้ว ผมแปะไปหน้าเพจแล้วนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่ไปดูนะ ผมแปะ Layout พวกนี้ไว้หน้าเพจแล้ว อันดับแรกมาดูการตั้งค่า การตั้งค่าพื้นฐาน ยิงอัตโนมัติ ปิดครับ ปุ่มยิงด้านซ้าย ปิดครับ เอ ดี เอส และการแตะครั้งเดียว ปิดครับ โหมดยิงสไนแบบคันชักลูกเลื่อน ผมตั้งไว้ที่แตะเพื่อยิงครับผม โหมดยิงปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัติ แตะเพื่อยิงครับ โหมด เอ ดี เอส กดค้างครับ กดค้างก็จะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปล่อยก็จะไม่ไม่เล็งนะ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นปุ่ม เอ ดี เอส หมุนกล้อง ผมปิดไปเลย ไม่ใช้ครับผม ต่อไปจะเป็น Layout แบบกำหนดเอง อันนี้ ก็ให้ดูกันอีกที ยิงด้านบน ยิงด้านบน แผนที่ รายชื่อเพื่อน ไมค์ผมจะไว้บนนี้นะ ไมค์จะไว้บนนี้ ไมค์ อันติ วิ่ง เต็มฝ่าเท้า แล้วก็จอสติ๊ก เลือด ตั้งค่า เอฟ เอฟ มุมมอง แล้วก็กระเป๋า เลือด เวลาปั๊มยาอะไรพวกนี้ มันจะมีวิบอกผมตั้งไว้ตรงนี้ แล้วก็ระเบิด เปลี่ยนกระสุน นั่ง กระโดด ซูมเข้าซูมออก เก็บของ อีโมจิ ปั๊มยา และก็อันสุดท้ายก็คือ ต่อย อะไรประมาณนี้ครับ ต่อมาจะเป็น gameplay gameplay ในส่วนของการเคลื่อนที่ ผมจะไม่ขออธิบายนะครับ ผมจะเลื่อนและให้เพื่อนๆกด stop ดูนะนะ ประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นไอเทม แค่นี้ครับ เก็บ กระสุน ระเบิด อื่นๆ การควบคุมก็เป็นแบบ interface แบบที่สอง โหมดการควบคุมก็จะเป็นรูปแบบที่หนึ่งนะครับผม ความไว ความไวนี้ค่อนข้างที่จะ ละเอียดนิดนึง ก็ให้เพื่อนๆเลือกดูตามความเหมาะสมได้เลยครับต่อไปจะเป็นความเร็วไจโรสโคปนะครับผมกราฟิกและเสียงนะครับ ผมจะปรับเป็นสมดุล Ultra แล้วก็ปรับภาพให้เนียนตามความเหมาะสม เปิด เอฟ พี เอส เปิด มุมมอง สิบ สิบ แล้วก็สไตล์กราฟิกคือสดใส การปรับ ยู ไอ สำหรับหน้าจอไม่มาตรฐานคือปรับเป็น ศูนย์จุดห้าห้า นะครับผม ส่วน VSync ปิด เนื่องจากมันจะทำให้แบบไจโรเรารู้สึกช้าลงนะครับ เงา dynamic ผมก็ปิดนะ เพื่อความลื่นไหล ต่อไปจะเป็นเอฟเฟกต์ภาพ ผมก็จะตั้งเป็นสีฟ้าสุดก็คืออันนี้แหละ อันนี้แหละ แล้วก็เลื่อนมาสุดเนี่ย ไอ้อันเนี้ย อันเนี้ย อันข้างสีแดงเนี่ย แดงเขียวเนี่ย แล้วก็เลื่อนมาสุดเลย อ่ะ ต่อไป ก็จะเป็นพวกสีอะไรพวกนี้ก็ตามแต่เพื่อนๆถนัดเลย ส่วน control อะไรพวกนี้ก็ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้ว อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนนะครับผม เนื่องจากผมติดโควิด อีกครั้งละ ติดรอบที่สองละ ก็ทุกท่านก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม อย่าไว้ใจที่ที่ไปข้างนอกนะ อ่ะ ล้างมือทุกครั้ง ทำความสะอาดร่างกายทุกครั้ง อาบน้ำทุกครั้ง ก็ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงนะครับผม สำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย